อันนี้คือวิธีการ ที่จะทำสมุนไพร ย้อมผมนะคะ หนึ่ง ขมิ้น สองไพร สามกาว ต้นกาวบ้านเรานี่แหละค่ะ สี่มะนาว ห้ากาแฟ กาแฟนี่คือทำให้มีสีผมจะเอาแดงนะคะ ห้า คืออัญชัน แล้วก็มาปั่นรวมกันนะคะ แล้วก็เอามาหมักสักสี่ชั่วโมง แล้วจะได้สีผมเป็นธรรมชาติ วันนี้คุณยายจะมาทำ สูตรหมักผมธรรมชาติบ้านเรานะคะ ที่สมุนไพร หาได้ตามรั้วบ้านนะคะ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คุณยายจะไปปั่น ปั่นแล้วก็จะมาหมัก หมักเสร็จแล้ว หมักสักสี่ชั่วโมงนะคะ หมักเสร็จแล้วยายก็จะให้ดูผลงาน จะมาไลฟ์ต่อว่ามันจะออกมาเป็น ได้สีแดงทองแบบที่ยายตั้งใจหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย